สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ Ogami sushi วันนี้ผมจะมาทุกคนพามาชิมนะคะ โอเค อันนี้คือข้าวหน้ามันกุ้งนะครับ อันนี้จะลองชิมดูเป็นครั้งแรก อืม หอมหอมมันมัน แล้วก็หวานหวาน อันนี้เป็นปูอัดซาชิมิครับ เดี๋ยวมาลองชิมดูกัน อืม
รสชาติเหมือนปูอัดเลย
มันคุณภาพอยู่กับขวดทั่วๆไป อันนี้เมนูต่อไปแซลมอน burn ซอสมิโซะนะครับ อันนี้จะเป็นแซลมอน burn แล้วก็ราดด้วยซอสมิโซะ
ว่าเราจะกินหมด
อืม
อันนี้แถบหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ซอสมิโซะเนี่ยมันจะมีความหวานแล้วก็
ฉันจะกินครบสี่สิบอันแล้วนะ
แซลมอนนุ่มละลายในปาก แล้วก็แซลมอนผมไม่ได้ให้มาบางเกินไปลงตัว อร่อยครับ เมนูต่อไปอันนี้เป็นโอกามิวันทัน อันนี้มันจะเป็นเหมือน แผ่นเกี๊ยวทอดแล้วก็ โปะด้วยแซลมอนดิบราดซอสวาซาบิแล้วก็มี spicy mayo มาลองชิมกันดูเลยนะครับ อืม โอเค มีความกรอบของแผ่นเกี๊ยวแล้วก็แซลมอนมันจะนุ่ม ทำให้มันอร่อยแล้วก็ มีวาซาบิ กับ spicy mayo มาตัดความเลี่ยน แล้วก็กินเข้าไปวาซาบิจะมีกลิ่นวาซาบินิดๆทำให้อร่อย โอเค อันนี้เป็นเมนูแซลมอนย่างซีอิ๊วนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดู อืม แซลมอนย่างได้ที่ไม่แข็งเกินไปหรือไม่นิ่มเกินไป ผักมีความกรอบแล้วก็ราดซอสอร่อยลงตัว